พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเลวีนิติบทที่ เก้า ข้อที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม บันทึกว่า แล้วอาโรนยกมือขึ้นอวยพรประชาชน และอาโรนก็ลงมาจากการถวายเครื่องบูชาไถ่บาป เครื่องเผาบูชาและสารติบูชา โมเสสกับอาโรนจึงเข้าไปในเต็นท์นัดพบ เมื่อเขาทั้งสองออกมา เขาก็อวยพรประชาชน และพระสิริของพระเจ้าก็ปรากฏแก่ประชาชนทั้งมวล ข้อคิดจากพระวจนะ ลักษณะชีวิตของผู้รับใช้ หนึ่ง ชีวิตแห่งการอวยพรประชากรของพระองค์ อวยพรไม่แช่งด่า อวยพรไม่นิ่งเฉย ไม่นิ่งเงียบ สอง ชีวิตแห่งการเข้าเฝ้าพระเจ้า เพื่อประชากรของพระองค์ อธิษฐานเผื่อ สารภาพบาป นำการชำระ สาม ชีวิตแห่งการติดสนิท การพูดและการฟังพระเจ้าเสมอ สี่ ชีวิตแห่งการนำพระพร เป็นพระพรต่อบรรดาประชากรของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ